เรื่องราวคดีการปิดตำนานราชาโรงเลื่อยคนสุดท้าย ในจักรวาลของบรรดาเจ้าพ่อค้าไม้ที่มีเรื่องราวแก้แค้นกันไปมาเข่นฆ่ากันมาแล้วไม่รู้กี่ศพต่อกี่ศพครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 6:25 น.เช้าตรู่วันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2533 เมื่อร้อยตำรวจตรีบำรุงแช่มเทศร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยรับแจ้งเหตุทางโทรศัพท์ว่าเกิดคดีสังหารโหด 4 ศพคาบ้านไร่ซึ่งตั้งอยู่ที่สวนมะม่วงเนื้อที่ 8 ไร่หมู่ที่ 7 บ้านสงเปื่อยตำบลธาตุอำเภอเชียงคาน จึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบและพร้อมด้วยพันตำรวจเอกธีรศักดิ์เพียรพานิชผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยพันตำรวจโทประภาวัฒน์ทรศรีรองผู้กำกับการพันตำรวจโทเฉลียวจันทรสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงคานพันตำรวจโทรองยุทธมูลประภาสารวัตรสอบสวนและร้อยตำรวจตรีประภัยจันน้ำใสรองสารวัตรปราบปรามร่วมกันเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ภายในที่เกิดเหตุซึ่งพบว่าเป็นบ้านพักตากอากาศชั้นเดียวบริเวณโรงรถเจ้าหน้าที่พบศพชายคนแรกชื่อนายสมัยนาบ้านอายุ 42 ปีซึ่งเป็นยามรักษาความปลอดภัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นสภาพศพถูกกระสุนปืนขนาด.22 ที่เหนือกกหูซ้าย1นัดกระสุนฝังใน ห่างกันเพียงเล็กน้อยพบศพที่2ทราบชื่อคือนายเลิศวงภูธรอายุ 28 ปีเป็นคนงานภายในไร่แห่งนี้สภาพศพถูกยิงที่ท้ายทอยด้วยกระสุนปืนชนิดเดียวกันกระสุนฝังในเช่นเดียวกันทั้งสองศพตายในสภาพสยดสยองคือนอกจากบาดแผลกระสุนปืนขนาด.22 แล้วยังพบว่าคนร้ายกระซวกด้วยมีดปลายแหลมบริเวณหน้าอกคนละไม่ต่ำกว่า10 แผลจนยับไปทั้งแผ่นอก จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุต่อไปจนเข้าไปในตัวบ้านพบว่าที่ห้องรับแขกมีศพนายเพิ่มจิตตนันท์อายุ 30 ปีซึ่งเป็นคนสนิทและเป็นคนขับรถส่วนตัวของเจ้าของบ้านนอนตายจมกองเลือดในสภาพคว่ำหน้าตรงพื้นห้องเมื่อทำการชันสูตรพลิกศพพบว่านายเพิ่มถูกยิงด้วยกระสุนขนาด.22 เช่นเดียวกันเข้าที่กกหูกระสุนฝังในเหมือน2ศพแรกและที่โหดเหี้ยมไปไม่น้อยกว่ากันก็คือมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมที่หน้าอกจนพรุนนับได้ถึง12 แผล จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงเปิดประตูเข้าไปในบริเวณห้องนอนของเจ้าของบ้านกระทั่งพบศพเจ้าของบ้านคือเสี่ยวิสิษฐแท้เที่ยงราชาเจ้าพ่อค้าไม้เจ้าของโรงเลื่อยชื่อดังอายุ 49 ปีนอนจมกองเลือดอยู่ในห้องในสภาพถูกยิงด้วยกระสุนขนาด.22 ที่กกหูซ้ายและท้ายทอยซ้ายแห่งละ1นัดกระสุนฝังในที่ข้อมือขวามีรอยมีดบาดเป็นแผลเวอะหวะแต่ไม่ปรากฏบาดแผลจากคมมีดเหมือน3ศพแรกสภาพศพเสี่ยวิสิษฐราชาโรงเลื่อยนั้นอยู่ในสภาพสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงแพรสีอิฐ จากการชันสูตรพลิกศพแต่ละศพพบว่า3ศพแรกซึ่งล้วนเป็นลูกน้องของเสี่ยวิสิษฐนั้นไม่ปรากฏร่องรอยของการต่อสู้มีเพียงเฉพาะศพของเสี่ยวิสิษฐที่เจ้าหน้าที่พบว่าได้มีการต่อสู้กับคนร้ายจนถูกมีดบาดข้อมือก่อนจะพบจุดจบอย่างเหี้ยมโหด จากการเก็บรายละเอียดในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืนขนาด.22รวมทั้งสิ้น5ปลอกตกอยู่ที่โรงรถและภายในบ้านนอกจากนั้นจากการตรวจสอบพบว่ารถ2คันที่จอดอยู่ในโรงรถคือรถปิกอัพอิซูซุแวนสีน้ำตาลและรถปิกอัพโตโยต้าคันใหม่เอี่ยมที่เพิ่งซื้อมาได้เพียงวันเดียวยังคงจอดทิ้งอยู่ไม่พบทรัพย์สินถูกรื้อค้นแม้แต่เพียงอย่างเดียวนอกจากสร้อยคอทองคำหนัก3บาทและพระเลี่ยมทองที่เสี่ยวิสิษฐคล้องคออยู่ถูกคนร้ายกระชากออกไปก่อนหลบหนี เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำนางสายฝนเพียรสำโรงอายุ 24 ปีแม่บ้านประจำบ้านไร่ของเสี่ยวิสิษฐซึ่งมีบ้านพักอยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณ 40 เมตรมาสอบปากคำได้ความว่า เวลาประมาณ 5:50 น.ซึ่งนางสายฝนเพิ่งตื่นนอนมาเตรียมหุงหาอาหารได้เห็นรถปิกอัพ2คันแล่นเข้ามาภายในบริเวณบ้านไร่เป็นรถอีซูซุแวนสีขาวกับอีกหนึ่งคันสีน้ำตาลไม่ทราบยี่ห้อและรุ่นนอกจากนั้นยังเห็นรถปิกอัพเช่นเดียวกันอีกคันหนึ่งจอดซุ่มดูลาดเลาอยู่ที่ทางเข้าด้านนอกโดยรถทั้งสองคันที่แล่นเข้ามานั้นได้แล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้านพักของเสี่ยวิสิษฐเพียงชั่วครู่จึงแล่นออกไปจากไร่เกาะกลุ่มกันไปทางวัดธาตุซึ่งเป็นเส้นทางออกถนนใหญ่สายเชียงคานเลย นางสายฝนยังเปิดเผยต่อไปว่าคราวแรกนั้นตนนึกว่ามีคนมาหาเสี่ยแต่เช้ามืดจึงออกจากบ้านพักเตรียมจะไปทำอาหารเช้าให้เจ้านายพอเดินผ่านโรงรถก็พบศพลูกน้องเสี่ยวิสิษฐถูกฆ่านอนเรียงกันอยู่2ศพจากนั้นก็เปิดประตูเข้าไปในบ้านจึงพบอีก2ศพถูกฆ่าอย่างเหี้ยมโหดจนถึงกับช็อกตกตะลึงเมื่อตั้งสติได้จึงรีบนำเรื่องไปแจ้งให้นายส่วนวงพยัคฆ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่7ทราบนายส่วนจึงรีบมอบหมายให้ลูกบ้านนำความไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ นางสายฝนเปิดเผยต่อไปว่าปกติเสี่ยวิสิษฐไปไหนมาไหนจะมีผู้คุ้มกันแน่นหนาไม่ต่ำกว่า5คนขณะเดินทางมาพักผ่อนที่บ้านไร่ก็จะมีลูกน้อง 5-6 คนพกปืนนอนคุ้มกันอยู่ที่ห้องรับแขกเป็นด่านแรกแต่ขณะเกิดเหตุนั้นไม่ทราบว่าทำไมลูกน้องของเสี่ยวิสิษฐทั้งหมดจึงหายตัวไป นอกจากนี้นางสายฝนยังเปิดเผยอีกว่าเคยเห็นรถทั้ง3คันนี้ขับป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณหน้าไร่เมื่อ 2-3 วันก่อนเข้าใจว่าคนร้ายอาจขับมาดูลาดเลาไว้ก่อนเพื่อวางแผนเข้าสังหารเสี่ยวิสิษฐ โดยก่อนเกิดเหตุเมื่อตอนเที่ยงคืนเศษวันเดียวกันเสี่ยวิสิษฐพร้อมด้วยนายเพิ่มคนขับรถได้เข้ามาที่บ้านไร่โดยไม่มีลูกน้องคุ้มกันตามมาด้วยจากปากคำของแม่บ้านประกอบกับรายละเอียดในที่เกิดเหตุและสภาพศพเจ้าหน้าที่ตำรวจมั่นใจว่า คนร้ายต้องมีไม่ต่ำกว่า 5 คน และได้เข้ามาดักซุ่มเพื่อรอจังหวะที่จะสังหารเสี่ยวิสิษฐโดยรอกระทั่งเสี่ยวิสิษฐขับรถเข้ามาในไร่อาบน้ำแต่งตัวเข้านอนจากนั้นจึงลงมือใช้มีดปลายแหลมสังหารยามและคนงานในไร่ก่อนเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดังโดยการใช้ปืนขนาด.22 ยิงที่ท้ายทอยกับกกหูอีกคนละ1นัดจากนั้นจึงบุกเข้าไปในบ้านจับตัวในเพิ่มคนสนิทและคนขับรถไว้แล้วลุมแทงที่หน้าอกไม่นับก่อนจ่อยิงที่หัวเป็นศพที่3ส่วนเสี่ยวิสิษฐนั้นเมื่อรู้ตัวว่ามีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านก็ลุกจากที่นอนพยายามป้องกันตนเองแต่ก็ถูกคนร้ายไม่ต่ำกว่า3คนบุกเข้าประชิดลั่นไกสังหาร2นัดกระสุนเข้าที่ศีรษะทั้ง2นัดเสียชีวิตอย่างเลือดเย็นหลังจากปลดสร้อยคอทองคำกับพระเลี่ยมทองจากตัวเสี่ยวิสิษฐแล้วคนร้ายที่ลงมือสังหารจึงส่งสัญญาณให้พรรคพวกที่จอดรถรออยู่หน้าไร่ขับเข้ามารับหลบหนีไป พันตำรวจเอกธีรศักดิ์เพียรพานิชผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยเปิดเผยว่าหลังจากที่ดูที่เกิดเหตุแล้วเชื่อว่ามือสังหารทั้งหมดเป็นมืออาชีพจริงๆโดยใช้มีดปลายแหลมกับปืน.22 เพื่อเก็บเสียงส่วนลูกน้อง5คนของเสี่ยวิสิษฐนั้นได้เข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดแล้วและไม่มีส่วนเกี่ยวพันกับคดีเนื่องจากในขณะนั้นเข้าใจว่าเสี่ยวิสิษฐไม่ได้มาพักที่บ้านไร่จึงไม่ได้ตามมาสำหรับคดีนี้ตนได้สั่งการให้พันตำรวจโทประภาวัฒน์ทรศรีสารวัตรใหญ่รับผิดชอบควบคุมคดีโดยตนจะประสานกับพลตำรวจโทบุญทินวงศ์รักมิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธร2ซึ่งสั่งการมาอย่างเร่งด่วนคาดว่าสาเหตุคงมาจากเรื่องขัดแย้งกับผู้มีอิทธิพลคนอื่นๆในเรื่องที่ผู้ตายเข้าไปมีส่วนพัวพันหลายเรื่องรวมทั้งเรื่องสังหารเสี่ยแหยเมื่อกลางปีที่แล้วด้วย สำหรับปมสังหารนายสมชัยหรือเสี่ยแหยเลิกวรารักษ์อดีตกรรมการบริหารพรรคชาติไทยในนามเจ้าพ่ออ่างทองและราชาค้าไม้อีกคนหนึ่งซึ่งถูกระเบิดด้วยรีโมทคอนโทรลจนเสียชีวิตเป็นใบไม้ร่วงถึง13ศพที่บันไดศาลจังหวัดนครราชสีมาเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนั้นพบว่าเสี่ยวิสิษฐแท้เที่ยงราชาค้าไม้แห่งเชียงคานคือผู้ต้องสงสัยในเบื้องหลังคดีคลึกโครมและสะเทือนขวัญผู้คนในครั้งนั้น เวลา 11 นาฬิกาวันที่ 5 เมษายน 2533 พลตำรวจตรีแหลมทองย่านอุบลผู้บังคับการตำรวจภูธร 6 ได้รับมอบหมายจากพลตำรวจโทบุญทินวงศ์รักมิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธร 2 ให้ติดตามคลี่คลายคดีนี้อย่างใกล้ชิดจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพีรศักดิ์เพรียวพานิชผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยและทีมงานสืบสวนสอบสวนท้องที่เกิดเหตุสภอ.เชียงคานอันประกอบไปด้วยพันตำรวจโทเฉลียวจันทรสารวัตรใหญ่พันตำรวจโทรองยุทธมูลบัวภาสารวัตรสอบสวนได้เดินทางไปบ้านที่เกิดเหตุของเสี่ยวิสิษฐที่ตั้งอยู่ในไร่และสวนมะม่วงเนื้อที่กว่า8ไร่ซึ่งใช้เป็นสถานที่ตั้งศพเสี่ยวิสิษฐกับลูกน้องที่ถูกสังหารโดยมีญาติมิตรและคนรู้จักทยอยมาเคารพศพไม่มากนักด้วยบรรยากาศอันเศร้าสลดและมีนางอัชรีแท้เที่ยงอายุ 43 ปีภรรยาของเสี่ยวิสิษฐซึ่งยังอยู่ในอาการโศกเศร้าอยู่ในงานศพด้วย พลตำรวจตรีแหลมทองได้พูดคุยปลอบใจนางอัชรีอยู่พักหนึ่งและขอร้องให้นางอัชรีเล่าถึงความเป็นมาก่อนที่สามีจะถูกสังหารเพื่อเป็นแนวทางให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีแต่นางอัชรีกล่าวว่าขอให้ผ่านพ้นงานศพของเสี่ยวิสิษฐไปก่อนจะให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างละเอียดโดยในวันที่ 11 เมษายนนี้จะเคลื่อนศพเสี่ยวิสิษฐพร้อมด้วยนายเพิ่มจิตนันท์ลูกน้องและคนขับรถคู่ใจไปทำพิธีฝังที่ท้ายไร่ในสวนมะม่วงส่วนศพลูกน้องอีก2คนจะทำพิธีเผาในเย็นวันเดียวกันนี้เลยตามที่ญาติผู้ตายทั้งสองได้ตกลงกันไว้แล้ว นางอัชรีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวด้วยน้ำตานองหน้าว่าขณะเกิดเหตุนั้นตนอยู่ที่บ้านพักที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเมื่อทราบข่าวก็ตกใจมากเพราะคิดไม่ถึงว่าสามีจะถูกฆ่าตายพร้อมลูกน้องรวดเดียว4ศพเช่นนี้ เรื่องความแค้นเก่าๆและเรื่องขัดผลประโยชน์ที่แล้วมาน่าจะจบลงเสียทีไม่รู้ว่าเป็นใครหรือคนกลุ่มไหนหากจะพูดมากกว่านี้ก็เหมือนไปปลักปลำเขาไหนๆก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ขอพึ่งตำรวจให้ช่วยติดตามคนร้ายเอาให้ได้ก็แล้วกัน ส่วนเสี่ยจะไปมีเรื่องบาดหมางกับใครบ้างนั้นไม่ทราบจริงๆนางอัชรีกล่าวและว่าเวลาเสี่ยวิสิษฐมีเรื่องขัดผลประโยชน์กับใครแล้วมักไม่ค่อยบอกกล่าวให้ทางบ้านทราบตลอดเวลาที่ผ่านมาเสี่ยวิสิษฐเหมือนกับรู้ตัวเองว่าตกอยู่ในอันตรายที่ต้องเกิดขึ้นกับตัววันใดวันหนึ่งจึงพยายามเก็บตัวเงียบใช้ชีวิตอย่างสงบที่บ้านไร่แห่งนี้แต่ก็ยังไม่วายถูกตามล้างแค้นอย่างโหดเหี้ยมดังกล่าว เวลาต่อมาพลตำรวจตรีแหลมทองได้เปิดห้องประชุมที่สภอ.เชียงคานโดยมีรายงานว่าการประชุมติดตามล่าคนร้ายนั้นพันตำรวจโทเฉลียวจันทรสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงคานได้บรรยายสรุปเหตุการณ์สังหารเงียบเสี่ยวิสิษฐและพวกรวมทั้งแสดงภาพการเข้าออกของคนร้ายทั้งนี้จากแผนภาพนั้นคนร้ายใช้รถปิกอัพปฏิบัติการโหดทั้งหมด3คันแยกย้ายกันปฏิบัติการสังหารชนิดสายฟ้าแลบประมาณ 7-8 นาทีเท่านั้นโดยการสังหารคน4คนใช้คนร้ายไม่น้อยกว่า10คนเชื่อว่าส่วนหนึ่งต้องเป็นผู้สนิทชิดเชื้อกับเสี่ยวิสิษฐราชาไม้เมืองเลยเพราะคุ้นเคยเข้านอกออกในบ้านที่เกิดเหตุอย่างชำนาญรู้เส้นทางหลบหนีเป็นอย่างดีรวมทั้งสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเสี่ยวิสิษฐเหยื่อสังหารมานานนับแรมเดือนด้วย ที่กรมตำรวจเย็นวันเดียวกันพลตำรวจเอกแสวงธีรสวัสดิ์อธิบดีกรมตำรวจให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องคดีลอบสังหารเสี่ยวิสิษฐว่าได้รายงานให้ทางกระทรวงมหาดไทยทราบแล้วซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นได้ให้ความสนใจในเรื่องนี้มากพร้อมสั่งการให้ตนเร่งรัดจับกุมคนร้ายให้ได้โดยเร็วเพราะเรื่องนี้เป็นข่าวมานานนับตั้งแต่คนร้ายลอบวางระเบิดฆ่าเสี่ยแหยและพวกที่หน้าศาลจังหวัดนครราชสีมาและมีเสียงเล่าลือว่าถูกฝ่ายตรงข้ามล้างแค้นโดยระบุว่าเสี่ยวิสิษฐก็คือฝ่ายตรงข้ามคนนั้นนั่นเอง อธิบดีกรมตำรวจยังกล่าวต่อไปว่าแนวโน้มในเรื่องการลอบฆ่าเสี่ยวิสิษฐนั้นเป็นไปได้ว่าเป็นการแก้แค้นจากวิธีไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือบางทีอาจจะมีสาเหตุจากคนกลุ่มอื่นเพราะเสี่ยวิสิษฐมีธุรกิจไม่ชอบด้วยกฎหมายหลายอย่างก่อนหน้านี้เคยทำกิจการร่วมกับเสี่ยแหย่แล้วแยกทางกันแต่อย่างไรก็ดีในชั้นนี้ยังไม่อาจชี้ชัดได้ว่าสาเหตุมาจากอะไรกันแน่ สำหรับความเคลื่อนไหวของทั้งฝ่ายคนสนิทของเสี่ยแหย่หรือนายสมชัยเลิกวราลักษณ์เจ้าพ่ออ่างทองราชาโรงเลื่อยอดีตกรรมการบริหารพรรคชาติไทยที่ถูกระเบิดรีโมทคอนโทรลดับดิ้นไปพร้อมพรรคพวกคาบันไดศาลจังหวัดนครราชสีมาเมื่อกลางปีที่แล้วซึ่งสาเหตุเชื่อกันว่ามีความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับเสี่ยวิสิษฐอดีตหุ้นส่วนในกิจการค้าไม้และเสี่ยวิสิษฐเองก็ถูกญาติของฝ่ายเสี่ยแหย่เพ่งเล็งว่าเป็นจอมบงการที่อยู่เบื้องหลังคดีคลึกโครมในครั้งนั้น ในเมื่อเสี่ยวิสิษฐต้องมาล้มหายตายจากไปพร้อมลูกน้อง4ศพในคราวเดียวกันนี้หลายฝ่ายจึงจับตามองว่าอาจจะเป็นฝ่ายเสี่ยแหย่ที่ยังหลงเหลืออยู่ชำระบัญชีแค้นแทนซึ่งเรื่องนี้ลูกน้องเก่าผู้ใกล้ชิดเสี่ยแหย่เปิดเผยว่า นับตั้งแต่เสี่ยแหย่สิ้นบารมีลงความเคลื่อนไหวทางฝ่ายคนสนิทเสี่ยแหย่ก็ยุติลงอย่างสิ้นเชิงลูกน้องที่เคยเกาะบารมีเคยถวายชีวิตให้ก็เหมือนกับผึ้งแตกรังกระจัดกระจายไปประกอบอาชีพต่างๆน้องชายของเสี่ยแหย่คือนายสมชายหรือเบิ่งเลิกวรารักษ์ก็ไม่ได้สารงานเก่าในธุรกิจค้าไม้ของเสี่ยแหย่แต่อย่างใดมีเพียงกิจการเล็กๆอยู่ที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่วนพวกโรงเลื่อยใหญ่ๆในต่างจังหวัดนายสมชายรับผิดชอบเพียงเก็บหนี้สินกับบัญชีลูกหนี้เก่าของเสี่ยแหย่เท่านั้นและตัวนายสมชายเองก็เก็บตัวเงียบไม่ออกสังคมในทุกๆด้านต้องการให้เรื่องต่างๆที่ผ่านมากับพี่ชายยุติลงเพียงเท่านั้นส่วนภรรยาของเสี่ยแหย่คือนางวัฒนาเลิกวราลักษ์ก็คุมกิจการโรงค้าไม้สหสมชัยก่อสร้างซึ่งตั้งอยู่หน้าวัดนางในธรรมิการามอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองถิ่นเดิมของเสี่ยแหย่ในอดีตโดยส่งลูกชายที่ยังเล็ก2คนไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา น้องชายของเสี่ยแหย่อีกคนหนึ่งคือนายสง่าเลิกวราลักษ์นั้นก็ไปบวชอยู่ที่วัดนางในธรรมิการามไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลย และสาเหตุที่เสี่ยวิสิษฐถูกล่าสังหารในครั้งนี้นั้นคนสนิทของเสี่ยแหย่คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของคู่ค้าที่กำลังแข่งขันในเชิงธุรกิจที่เสี่ยวิสิษฐทำอยู่ในปัจจุบันมากกว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีต ทางด้านพลตำรวจโทบุญทินวงศ์รักมิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธร2กล่าวถึงเบื้องหลังการสังหารเสี่ยวิสิษฐคู่อริตัวฉกาจของเสี่ยแหย่ว่าน่าจะเป็นบัญชีแค้นเก่าๆทราบว่าเสี่ยวิสิษฐมีศัตรูอยู่หลายด้านด้วยกันรวมทั้งเรื่องที่เสี่ยวิสิษฐถูกเพ่งเล็งในคดีสังหารเสี่ยแหย่กับพวก13ศพ อย่างไรก็ดีเรื่องนี้จะเร่งคลี่คลายคดีโดยเร็วเพราะเป็นเรื่องที่ผู้คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก ช่วงเช้าวันที่ 6 เมษายน 2533 พลตำรวจโทประชาพรหมนอกผู้บัญชาการสำนักงานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์กรมตำรวจรับคำสั่งโดยตรงจากพลตำรวจเอกแสวงธีรสวัสดิ์อธิบดีกรมตำรวจเดินทางร่วมประสานงานกับทีมงานคลี่คลายคดี ซึ่งพลตำรวจโทประชาเข้าพบพูดคุยกับนางอัญชลีแท้เที่ยงในบ้านพักเสี่ยวิสิษฐอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงจึงเดินทางกลับโดยไม่เปิดเผยว่าพูดคุยเรื่องอะไรกันบ้าง ในด้านทีมงานสืบสวนสอบสวนที่พยายามติดตามล่าตัวกลุ่มนักฆ่าพญายมกลุ่มนี้นั้นตามรูปการสภาพศพทั้ง4ศพนั้นบ่งบอกลักษณะว่ามือสังหารเป็นทีมที่มีความชำนาญในการใช้มีดเป็นอย่างมากและแต่ละคนก็มีจิตใจเหี้ยมโหดจุดเด่นคือผมสั้นเกรียนแต่งกายชุดพรางคล้ายทหารทำงานเป็นระบบน่าเชื่อว่ากลุ่มฆาตกรล้วนเจนจบชำนาญในการจู่โจมและลอบสังหารเป็นพิเศษ ประเด็นนี้พันตำรวจโทสุทนผู้เอี่ยมรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยได้เข้ารายงานต่อพลตำรวจตรีแหลมทองยานอุบลผู้บังคับการตำรวจภูธร6และได้รับคำสั่งให้แบ่งกำลังกันออกติดตามแกะรอยกลุ่มนักฆ่าพระกาฬชุดนี้อย่างเร่งด่วน ในที่สุด วันสำคัญของตระกูลแท้เที่ยงก็มาถึง หลังจากที่นายวิสิษฐแท้เที่ยงถูกฆ่าตายเพียง5วันเท่านั้นภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากก็สั่งยุติงานศพและจัดการฝังร่างสามีให้เป็นเจ้าที่เฝ้าสวนพร้อมสมุนคู่ใจในไร่มะม่วงที่เกิดเหตุตามคำแนะนำของพระสงฆ์ที่นับถือ ด้วยเหตุผลเพื่อลดความตึงเครียดวุ่นวายและเปิดโอกาสให้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาอารักขาได้ออกปฏิบัติหน้าที่สืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายให้ได้ผลรวดเร็วยิ่งขึ้นโดยตามกำหนดการเดิมนั้นนางอัชลีต้องการสวดศพเสี่ยวิสิษฐผู้เป็นสามีจนถึงวันที่ 11 เมษายนแต่มีพระภิกษุซึ่งทั้งครอบครัวให้การเคารพนับถือ ได้แนะนำให้จัดการบรรจุศพนายวิสิษฐโดยเร็วทั้งนี้หลวงปู่ให้เหตุผลว่าหากช้าต่อไปจะทำให้เสียกำลังตำรวจที่มาอารักขาแทนที่จะไปไล่ล่าติดตามจับกุมคนร้ายรวมทั้งจะเกิดความตึงเครียดวุ่นวายกับบุคคลหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องดังนั้นนางอัชลีจึงตัดสินใจบรรจุศพนายวิสิษฐสามีเมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 7 เมษายนโดยฝังร่างไว้ในไร่มะม่วงหลังบ้านที่เกิดเหตุห่างไปเพียง 50 เมตรโดยทำเป็นซองก่ออิฐแล้วฝังคู่ไว้กับศพของนายเพิ่มคนสนิทนั่นเอง การเคลื่อนศพไปฝังนั้นมีผู้เข้าร่วมพิธีประมาณ 150 คน นอกจากนั้นคนงานในบ้านยังได้นำพวงหรีดออกมาด้วยพบว่ามีพวงหรีดของพลเอกอาทิตย์กำลังเอกสสจังหวัดเลยและพวงหรีดของตระกูลเลิกวราลักษณ์ซึ่งเป็นญาติของนายสมชายเลิกวราลักษณ์หรือเสี่ยแหยส่งมาร่วมไว้อาลัยด้วยโดยมีพันตำรวจโทประภาวัฒน์ทรศรีรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยนำกำลังมารักษาความสงบเรียบร้อยในงาน ในเวลาต่อมาพันตำรวจโทรองยุทธมูลบัวภาสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงคานได้ชี้แจงว่าหลังจากการบรรจุศพนายวิสิทธิ์ผ่านพ้นไปแล้วอย่างน้อยที่สุดก็จะทำให้ตำรวจส่วนหนึ่งที่ไปอารักขาในงานได้ออกมาทำหน้าที่สืบสวนติดตามเบาะแสคนร้ายรวมทั้งสอบหาพยานแวดล้อมช่วยคลี่คลายคดีนี้แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวนางอัจฉรีจะต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดปากบอกเงื่อนงำที่รู้ให้มากที่สุดเพื่อจะคลำให้ถึงเป้าหมาย เท่าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ข้อมูลมาขณะนี้นายวิสิทธิ์ได้วางมือจากการค้าไปมากแล้วรวมทั้งยังมีหนี้สินพอสมควรไม่ฟูฟ้าเหมือนเมื่อก่อนเมื่อเริ่มวางมือจากการค้าก็หันมาเก็บตัวเงียบดังนั้นคาดว่าคดีนี้จะต้องใช้เวลาพอสมควรจึงจะทำให้ทราบว่ามาจากเรื่องอะไรยังสรุปในตอนนี้ไม่ได้ ส่วนพลตำรวจโทบุญทินวงศ์รักมิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธร2นั้นได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวที่ถูกถามว่าเมื่อทราบว่าคนร้ายเป็นมือสังหารระดับพระกาฬขนาดนี้คนร้ายจะยอมให้ตำรวจจับเป็นหรือไม่พลตำรวจโทบุญทินกล่าวว่าเรื่องนี้ต้องมีแผนในการจับกุมอย่างรอบคอบหากมีการต่อสู้เจ้าหน้าที่ตำรวจจำเป็นต้องจับตายตามแผนใบไม้ร่วงรออีกหน่อยจะมีข่าวใหญ่ให้ เวลาต่อมาทีมงานสืบสวนนายหนึ่งได้เปิดเผยว่า จะมีการสืบค้นเอกสารลับเบื้องหลังการทำธุรกิจของนายวิสิทธิ์เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ว่าขัดกับใครบ้างโดยนางอัชรีที่จะกลับไปที่บ้านที่อำเภอลำลูกกาและจะจัดหาเอกสารดังกล่าวมามอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีหลังจากจัดการงานศพสามีเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้ว และทีมงานสืบสวนยังเปิดเผยอีกว่าจากรูปการและวิธีการลงมือสังหารเหยื่อนั้นทีมงานสืบสวนคลี่คลายคดีได้นำมาวิเคราะห์ปรึกษาหารือร่วมกันเชื่อว่านักฆ่าชุดนี้นั้นเป็นมืออาชีพรับงานฆ่ามาอย่างโชคโชนแม้จะพยายามปิดบังร่องรอยตนเองทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไขว้เขวเช่นอาวุธที่ใช้เพียงแค่ปืนขนาด.22กับมีดสั้นทั้งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะงานนี้ต้องนับว่าเป็นงานใหญ่เสี่ยวิสิษฐนั้นไม่ใช่หมูที่จะหยิบเข้าปากเคี้ยวได้ง่ายๆโดยสถานะราชาโรงเลื่อยคนหนึ่งของประเทศไทยซึ่งหากเกิดการผิดพลาดอาจจะต้องเลือดตกยางออกกันทั้งสองฝ่าย และสิ่งที่ชุดคลี่คลายคดีหนักใจที่สุดก็คือพยานบุคคลในคดีนี้ซึ่งนอกจากญาติๆและภรรยาของผู้ตายแล้วเจ้าหน้าที่ยังมองไม่เห็นเลยว่าจะมีใครกล้าเสนอตัวเข้ามายุ่งเกี่ยวเป็นพยานให้ได้โดยต่างคนต่างทำตนอยู่วงนอกรูปคดีจะจบหรือลงเอยอย่างไรไม่ได้สนใจ ผู้สื่อข่าวยังรายงานถึงทีมงานสืบสวนที่ถูกแบ่งสายกระจายกำลังออกค้นหาแกะรอยคนร้ายกันหลายสายต่างคว้าน้ำเหลวทยอยกันกลับเข้าที่ตั้งรายงานผลงานที่ล้มเหลวที่ได้รับมอบหมายไปกันทุกสายสรุปแล้วดูเหมือนว่าคดีนี้จะค่อยๆหายจางไปเหมือนคลื่นกระทบฝั่งตามที่นักวิพากษ์วิจารณ์ในสภากาแฟหรือวงเล่าทั่วไปในเขตพื้นที่จังหวัดเลยได้ทำนายกันไว้เป็นแน่ กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel